โควิด บังคับให้เราต้องปรับตัว สวัสดีครับนักเรียน Good morning everyone นะครับ วันนี้ครูก็จะมาพูดถึง ประโยคนึงที่ที่ครูชอบมากๆ ก็คือโควิด บังคับให้เราทุกคนต้องปรับตัวนะฮะนะครับ ซึ่งซึ่งครูคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันมันจริงแล้วก็แล้วก็มันมันเจ๋งมากๆนะฮะนะฮะถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ยครูคิดว่าเราจะเราจะได้ได้ประโยชน์แล้วก็ได้เปรียบนะครับนะครับจากสถานการณ์นี้มากๆนะฮะทีเนี้ยถ้าเราจะพูดว่าโควิด บังคับให้เราต้องปรับตัวนะครับ เราจะพูดว่าไง เราก็จะพูดว่าโควิด force us to adapt นะครับ ซึ่งปรับตัวเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า adapt เนาะคือเป็นเป็น verb นะครับ แต่ถ้าเป็นคำนามเราจะใช้คำว่าเป็น adaptation นะครับ ซึ่งครูคิดว่าคำนี้จะเป็นคำที่สำคัญที่สุดคำหนึ่งในภาษาอังกฤษนะครับนะครับ ทีเนี้ยคำนี้นะครับมัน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 ทำให้เราต้องปรับตัวอย่างไรนะครับนะครับครูคิดว่ามันจะบังคับให้เราเนี่ยต้องแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะครับ แล้วการแก้ปัญหาได้ดีขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งการที่เราแก้ปัญหาได้ดีขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นหรือดีขึ้นนะครับ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า creativity เนาะซึ่งเป็นคำนาม แต่ถ้าเป็นคำ adjective คำคุณศัพท์เนี่ยเราใช้คำว่า creative เนาะสมมุติว่าเราเราบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราก็บอกว่า he is a creative person นะครับนะครับทีเนี้ยนะครับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมันทำงานยังไงนะครับครูคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเอาง่ายๆสุดเลยนะมันก็คือการแก้ปัญหานั่นเอง หมายความว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว จริงๆอย่างวิกฤตเนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่มันมันใหญ่แล้วก็มันชัดเจนแล้วก็มันก็มีความเร่งด่วนเนาะดังนั้นเนี่ยหมายความว่ามันก็จะประกอบไปด้วยหลายๆปัญหา ซึ่งหลายๆปัญหานั่นแหละ ซึ่งครูคิดว่ามันเป็นโอกาสในการแก้ปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยวิกฤตเนี่ยจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่ชอบแก้ปัญหานะครับนะครับ คนที่ชอบแก้ปัญหาจะได้เปรียบมากนะครับในในในสถานการณ์ที่มีวิกฤตเกิดขึ้น นะครับ ทีเนี้ยครูคิดว่าการที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะสามารถแก้ได้ทุกปัญหาเนาะจริงๆเนี่ยครูคิดว่าแต่ละคนเนี่ย จะมีจุดแข็ง ไม่เหมือนกัน ซึ่งจุดแข็งนี้มาจากอะไร จุดแข็งก็มาจากความชอบนั่นเองนะครับ สังเกตเวลาที่เราชอบอะไรเนี่ยนะครับเราก็มักจะทำได้ดีนะครับ แล้วพอเราทำได้ดีเราก็อยากทำซ้ำซึ่งตรงนั้นแหละที่จะกลายเป็นจุดแข็งของเรา นะครับ จุดแข็งในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า strength นะครับ strength นะครับ นะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าจุดแข็งของเราคือภาษาอังกฤษนะครับ เราก็บอกว่า my strength is English นะครับ หรือเราจะพูดว่าถ้าสมมติว่าเราเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ซึ่งการที่มีจุดแข็งก็คือเราเก่งในเรื่องนั้นแหละ สมมติว่าเราจะพูดว่าเราเก่งภาษาอังกฤษเราบอกว่า I am good at English นะครับนะครับ นะครับ ทีเนี้ย ครูคิดว่าในยุคที่โควิดเนี่ย บังคับเราให้เราปรับตัวมากขึ้นเนี่ย ครูคิดว่าทางเลือกหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ มีความคิดสร้างสรรค์มากๆที่ครีเอทีฟมากๆที่มีประโยชน์มากๆเนี่ยที่เป็นข้อได้เปรียบมากๆเนี่ยครูคิดว่า มันบังคับให้เราเนี่ย จะต้อง โฟกัสนะครับก็คือเราต้องจดจ่อเราต้องมีสมาธิกับจุดแข็งของเรามากขึ้นหรือสิ่งที่เราทำได้ดีมากขึ้นนะครับ เมื่อ เมื่อเราทำได้ดีนะครับครูคิดว่าประโยชน์อย่างแรกเลยคือมันทำให้เรามีความสุขนะครับนะครับ พอเรามีความสุขเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เรียนรู้ได้ดีขึ้นเราก็จะปรับตัวได้ดีขึ้นเราก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ดีขึ้นแล้วเราก็จะแก้ปัญหาได้ดีขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเป็นคำศัพท์เล็กๆน้อยๆที่ อยากจะเอามาแชร์กันในวันนี้นะครับ ถ้ามี โอกาสมีแรงบันดาลใจเราก็จะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับ Thank you very much.